สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสินค้านะครับอัปเดตสินค้านิดนึงนะฮะ ภายในร้านนะครับที่สาขา 2 บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะฮะ เริ่มต้นกับคูโบต้า M6040 นะครับอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้จะให้เป็นผานพรวนใหม่นะครับราคาอยู่ที่ 475,000 นะครับรถจดทะเบียนปี 55 นะฮะ สภาพเก็บงานนะครับเก็บสีชุดใบมีดด้านหน้าให้นะครับ สีฝากระโปรงสีเดิมๆนะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้า L4508 นะครับใบมีดคันบนพร้อมโรตารี่นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 295,000 นะครับ 295,000 นะครับถัดมาเป็นยูโรนะครับขนาด45 แรงม้าจดทะเบียนปี 60 มีเล่มทะเบียนนะครับ คันนี้ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับราคาอยู่ที่ 298,000 บาทนะครับ มาทดลองขับกันได้นะครับ ถัดมาเป็น B2140 นะครับตัวรถโครงกันอ้อยพร้อมโรตารี่ 80 เซนนะฮะเป็นตัวเนโร่ฐานล้อแคบ 91 เซนนะครับราคาอยู่ที่ 180,000 บาทนะครับแล้วก็ B2140S นะครับตัวใหม่ขึ้นมานะครับโครงกันอ้อยพร้อมโรตารี่ 80 เซนเป็นตัวเนโร่เหมือนกันนะครับราคาอยู่ที่ 195,000 นะครับ สภาพสวยๆนะครับงานร่องอ้อยนะครับ ถัดมาด้านนี้นะครับเป็นคูโบต้า L4018 ชุบบุ้งกีเกษตรนะครับ นะฮะจดทะเบียนปี 61 นะครับราคาที่ 475,000 นะครับ 36 SP นะครับ จดทะเบียนปี 58 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนราคาอยู่ที่ 365,000 นะครับ มาด้านหน้านะครับเป็น L3608 คันบน พร้อมโรตารี่นะครับราคาอยู่ที่ 290,000 บาทยางใหม่4เส้นเลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็คูโบต้า L5018 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 545,000 นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามร้านปัญญาแทรคเตอร์สาขา 2 บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับโทร 087 522 3883 095 339 9988 นะครับมีรถให้เลือกชมทั้งคูโบต้ายันมาแล้วก็อีสกินะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นรีวิวตัวไหนคอยติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามใน YouTube ด้วยครั้งหน้าคอยติดตามสวัสดีครับ